สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่อินเดียมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือ ที่รูปปั้นช้างข้างกำแพงเขานะนะอยู่ดีๆก็มีน้ำไหลออกมาครับ ชาวอินเดียเขาก็ตื่นตาตื่นใจกันใหญ่เลย แห่เอามือไปรองน้ำจากรูปปั้นนั่นแหละเอามาดื่ม เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นน้ำอมฤตที่รูปปั้นช้าง บอกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ทีนี้พอรู้ที่มาถึงกับอึ้งไปเลย นึกว่าจะเป็นน้ำอมฤตที่ไหนได้เป็นน้ำอัมพาต ทีนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ครับ หลังจากที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาแชร์คลิป ก็เผยให้เห็นนะมีชาวอินเดียเพียบเลยพากันหลั่งไหลมาต่อคิวครับรองน้ำจากรูปปั้นข้างผนังวัดแห่งหนึ่งในอินเดีย เพื่อที่จะเสริมความเป็นสิริมงคลแบบนั้น ก็มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นน้ำจากพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้ก็ดันมีคนเฉลยที่มาที่ไปนะ ไม่น่าเลย น้ำอมฤตดังกล่าวนี่เกิดขึ้นที่วัดบังเกพิหาริในเมืองวรินดาวานครับ รัฐอุตตรประเทศอินเดีย ก็แสดงให้เห็นนะว่ามีผู้ศรัทธาจำนวนมากแห่มือยกรองน้ำ บางคนก็เอาแก้วกระดาษมารอง น้ำที่เชื่อว่ามันคือน้ำอมฤตหรือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากรูปปั้นช้าง ข้างผนังภายในวัด คือตอนแรกเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกน้ำอะไรกันดีนั่นแหละ บางคนก็เตรียมขวดมาเลย บางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่ไหลมาจากเท้าของเหล่าเทพเจ้าภายในวัด ฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเท้าของเหล่าเทพเจ้าก็ยังจะกินกันได้เหรอ ก็แปลกเหมือนกัน ทีนี้คนที่เขาดูแลวัดเขาก็อยากจะบอกความจริงนะครับ แต่ก็กลัวจะโดนประชาทัณฑ์เพราะว่าความเชื่อนี่มันก็เหนือทุกสิ่งอยู่แล้วนะ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่น้ำจากอะไรเลย มันเป็นน้ำที่ระบายออกมาจากเครื่องปรับอากาศที่เขาติดตั้งไว้ภายในวัดน่ะ ดังนั้นกว่าที่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้จะไหลออกมาได้สักหยดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ต้องรอเครื่องปรับอากาศแอร์นั่นน่ะทำงานสักพักใหญ่ๆ จนกว่าจะมีน้ำไหลออกมา และน้ำแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ภายในวัดเท่านั้น หลังจากนั้นต่อมาครับ ผู้ที่เขาดูแลวัดเขาก็รวบรวมความกล้านะ ก็ค่อยๆบอกทีละคนสองคนนั่นแหละบอกว่า เฮ้ยนี่มันคือน้ำจากแอร์อย่าไปกิน เออมันไม่ใช่น้ำศักดิ์สิทธิ์มันแค่ไหลลงมาตรงนั้นพอดี กลายเป็นว่าโดนด่าเลยครับ คนดูแลวัดเห็นไหมความเชื่อมันเหนือทุกสิ่งจริงๆ มีผู้ศรัทธารายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยมันคือน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเราอ่ะสร้างกรรมดีเอาไว้พระเจ้าก็เลยประทานพรน้ำนี้มาให้ดื่ม น้ำแอร์มันมีจริงที่ไหนต้องน้ำอมฤตสิของแท้ประมาณนี้ ทีนี้พอชาวเน็ตหลายๆคนเขาได้เห็นนะแล้วก็การโต้ตอบเขาก็รู้สึกว่าโอ้โห ความโง่เขลาในอินเดียนี่มันกำลังหนักมากเลยกำลังแย่ลงทุกวัน บางคนก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ตกใจหรือประหลาดใจเลย เพราะว่าผู้ศรัทธาน่ะเขาก็ทำตามความเชื่อของพวกเขาเท่านั้นล่ะ ไม่ได้ทำตามตรรกะหรือวิทยาศาสตร์ใดๆอยู่แล้วในอินเดีย ที่เขาเตือนๆกันไม่อยากจะให้กินเพราะว่าน้ำจากแอร์นะนะมันอาจจะมีแบคทีเรียในระดับสูงแล้วมันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ เหตุการณ์ที่ไม่ปกติครั้งเนี่ยมันก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ก็คือ ความรู้พื้นฐานความรู้ทั่วไปแบบเนี้ยน่าจะทำให้ชาวอินเดียหลายๆคนได้เรียนรู้กันบ้าง ไม่ใช่ว่าพอเห็นอะไรประหลาดประหลาดหน่อยก็เอาไปโยงเกี่ยวกับศาสนากันหมดเลย หลังจากนั้นก็มีชาวอินเดียหลายๆคนครับที่ก็เป็นคนมีความรู้ไม่งมงายนะเขาก็มาแสดงความเห็นกัน เขาก็บอกว่าวิธีการที่จะแก้ปัญหาแบบเนี้ยนะ คุณถอดแอร์ออกดีกว่าในวัดนะติดพัดลมแทนเลยเพื่อแก้ปัญหา นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริงแล้วก็มีหลายคนมาแสดงความเห็นว่าใช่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 เอ๊ะ สรุปว่าแอร์ผิด คนต่อมาเขาก็บอกว่าควรเปลี่ยนท่อน้ำหยด เอ ซี เพื่อไม่ให้เกิดการหยดแบบนี้ คนต่อมาเขาก็บอกว่ากินน้ำจากแอร์เพื่อที่จะไปพบพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปหาหมอแทน ก็ความเห็นชาวอินเดียทุกคนนะครับ คนต่อมาเขาก็บอกว่า คนที่นับถืออะไรแปลกๆเหล่านี้มักจะเป็นคนที่หูหนวกตาบอดทั้งๆที่จริงๆแล้วร่างกายเขาปกติดี ศาสนานี่บางครั้งก็น่ากลัวจริงๆแต่การที่หลายๆคนศาสนานั่นหมายความว่าเขาก็อยากจะหนีจากชีวิตที่เป็นอยู่ ชาวอินเดียคนต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกเศร้าใจ ที่รู้ว่าผู้ศรัทธาเนี่ยกำลังดื่มน้ำที่ปนเปื้อน แต่ฉันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากนะเมื่อรู้ว่ายังมีคนที่รู้สึกยำเกรงพระเจ้าหรือว่าภาวนาขอให้พระเจ้าช่วยเหลืออยู่ เพราะว่าการยำเกรงต่อพระเจ้านั้นจะทำให้อัตราการก่ออาชญากรรมลดลงหรือไม่มีเลย ที่จริงแล้วพวกเขาน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์โดยธรรมชาติดังนั้นเราไม่ควรที่จะล้อเลียนหรือว่าตำหนิพวกเขาด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นซึ่งฉันเชื่อว่ามันเป็นบาปใหญ่ อ่าอันนี้ก็เป็นหลายๆความเห็นของชาวอินเดียเขาครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูความเห็นคนไทยบ้าง คนแรกเขาบอกว่าอินกับน้ำท่อแอร์สู้ไทยก็ไม่ได้นะน้ำผุดจากส้วมนี่คนไทยยังกินเลย เออใช่จะว่าไปแล้วคนไทยนี่บางทีก็หนักกว่านะก็เป็นข่าวเมื่อนานมาแล้วเผื่อใครไม่ทันนะครับ เป็นน้ำ โอ้ซึมจากส้วมลงมาแล้วมันก็ผุดผุดผุดมาชาวบ้านก็ไปตักมากินบอกว่าเป็นน้ำอมฤตน้ำวิเศษคิดได้ยังไงน้ำเกี่ยวกับพญานาคประมาณนั้นนะ แล้วคนเฒ่าคนแก่นี่เขาก็เอาขวดไปรองกันด้วยนะรองแบบว่าเก็บไว้กินทีหลังแบบนี้ก็มีพอช่างภาพอะไรตากล้องเขาไปถ่ายมีการกระดกกินโชว์ด้วย <laughs> รุนแรงมาก damage ในตอนนั้นหลายๆคนเขาก็งงครับว่าตกลงแล้วนี่มันเป็นเกี่ยวกับศาสนาไหนเหรอที่ว่าน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นดินแล้วต้องเป็นน้ำวิเศษนะ เพราะว่าแม้แต่คนที่นับถือผีนี่เขาก็ยังไม่กินกันเลยอ่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องความงมงายของชาวบ้านในช่วงนั้น อ่ะมาต่อกันที่ความเห็นเกี่ยวกับกำแพงน้ำอมฤตของอินเดียนะแหมดูเป็นเรื่องเล็กไปเลยทีนี้พอเทียบกับคนไทย คนต่อมาเขาก็บอกว่าแค่เห็นสภาพกำแพงเนี่ย กูก็ไม่เอาด้วยแล้วกินกันไปได้ยังไง เชื่อกันแบบไม่ลืมหูลืมตากันเลยจริงๆท่านพี่โรตีทั้งหลาย คนต่อมาเขาก็บอกว่าใครเนี่ยที่มันต่อท่อน้ำแอร์มาตรงนี้พอดีเลย อีกคนก็บอกว่านี่คือความผิดพลาดของช่างแอร์ในวันนั้นกลายเป็นความศรัทธาของผู้คนในวันนี้ คนต่อมาเขาก็บอกว่านี่แหละคือเหตุผลหนึ่งที่ศาสนาพุทธล่มในอินเดียก็เพราะความเชื่อความงมงายที่มันมากเกินไป การศึกษามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะงมกันแบบนั้นจริงๆแล้วคนต่อมาก็บอกว่าที่ไทยก็มีกินน้ำส้วมแต่บอกว่าน้ำจากตัวอะไรนะยาวๆพญานาคอะไรเนี่ยโคตรปยอเลย มีความเห็นมาตอบกลับครับเขาบอกว่าจำพระบิดากันได้ไหม โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าพี่คนนี้เขาไม่พูดขึ้นมานี่ผมเองก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าประเทศไทยเคยมีพระบิดาอยู่ สุดยอดจริงๆช่วงนั้นพระบิดาสุดยอดแห่งความสกปรกซกมกและมีการทำผลิตภัณฑ์ขายด้วยของกินไปกันใหญ่เลยมีคนซื้อเพียบ ก็น่าจะนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความอัปยศอดสูของประเทศไทยนะที่พยายามจะลืมกันไปไม่งั้นน่าเสียชื่อไปถึงต่างประเทศเลย เดี๋ยวนี้เป็นไงมั่งแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไปหาข้อมูลมาทำคลิปดีกว่า อ่ะคนต่อมาเขาบอกว่าอินเดียนี่เป็นประเทศที่มีความเชื่อแบบประหลาดอันดับต้นๆของโลก อ่ะและนี่ก็คือเรื่องความแปลกของชาวอินเดียหลายๆคนนะครับที่เป็นแนวชาวบ้าน แต่อันนี้ที่จริงก็ยังถือว่าเล็กนะเพราะว่าหลายๆคนนี่เขายังกินน้ำจากแม่น้ำคงคากันอยู่เลย อันนั้นน่ะน่าจะถือว่าหนักสุดแล้วครับเพราะว่าแม่น้ำคงคาก็ไม่ได้มีแต่ อุจจาระปัสสาวะอะไรงี้ก็ยังมีขยะต่างๆนานาเศษดอกไม้เน่าเศษธูปเทียนเก่าๆแล้วก็ยังมี ที่เขาปล่อยศพทิ้งให้ลอยในแม่น้ำลอยไปลอยมาแล้วคนก็ยังตักมาดื่มมากินมาอาบกัน ก็คือถ้าผ่านตรงนั้นมาได้แล้วเนี่ยน้ำแอร์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จิ๊บๆมาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ